เรียนผู้แทนคณะกรรมการตัดสินโครงการพลังคิดสะกิดโลก พลังชน ที่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น กระทรวงยุทธวิธีการสื่อสารด้วยการจัดกิจกรรมแข่งขันการลดใช้พลังงาน รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด จังหวัดละ 2 รางวัล รางวัลละ2ภาคภูมิภาคละ 1 รางวัล รวม 6 รางวัล รางวัลละ 1 ล้าน จะร่วมประกาศความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการ
ครับกราบเรียน คุณเอมออนชีพสุมนผู้ในการ ท่านสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนคร ผู้บริหารโรงเรียนนักเรียน นักศึกษาที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสำคัญวัน ในเรื่องของการ ลดการใช้พลังงาน
พร้อมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการปักป้ายลงไปนะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของความร่วมมือจากทาง 4 3 2 1
3 เย้ พลังคิดสกิดโลกนะคะ
ภารกิจไปดูแลไปจัดการกันต่อนะครับ
ถูกต้องแล้วก็ต้องพึ่งน้องๆด้วยนะในการแบบว่ากระจายข่าวกระจายสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะถ่ายรูปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3
เรียนเชิญนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับวันนี้สละเวลานะครับเดินทางมาถึงพระนครศรีอยุธยากัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีพ่อบ้านที่น่ารักนะครับ
ค่ะ
นี่ยังมีพี่ๆศิลปินของเรานะครับพี่เป๊กนะครับแล้วก็พี่อเล็กซ์ธีรเดชด้วยนะครับขออนุญาตในการส่งมอบธงครับผมให้กับน้องๆนักเรียนของเราทั้ง3ด้วยครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ใช่แล้ว ศิลปิน ค่ะ
ทั้ง ด้วย
ใช่แล้วเดี๋ยวมีศิลปินถูกต้องค่ะโอ
แล้วก็พี่อเล็กซ์ด้วย ยัง้มีผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกหลายๆท่านนะครับที่สักครู่หนึ่งจะต้องขออนุญาตในการเรียนเชิญขึ้นถ่ายภาพบนเวทีด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอ